ดูคนต่อไป คนนี้คือไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะทุกวันนี้เป็นคนที่ทำให้เนียบมีสามี เขาบอกว่าคนที่เราคบอยู่อ่ะ มันไม่ใช่เนื้อคู่นะ ยังไงก็ต้องเลิก ก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะเรียนต่อเมืองนอกใช่ไหม เดี๋ยวเธอจะเจอคู่แท้ของเธอที่เมือง จะต้องอายุมากกว่าเธอ3ปี ห่างกัน3ปี แล้วก็จะต้องประกอบธุรกิจ ไม่เป็นร้านอาหารก็โรงแรมหรือว่าสายบริการทุกอย่าง จะต้องเป็นธุรกิจนี้เท่านั้น แล้วเขาก็บอกว่าจะตัวสูง นี่ก็ถามว่าจะหล่อไหมอ่ะ สูงเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าสูงแบบ180แน่นอน แล้วก็ขาวคิ้วเข้ม แล้วก็จะเป็นลูกชายคนที่2ของตระกูล จะไม่ได้เจอกันที่ประเทศไทย จะต้องเจอกันที่ต่างประเทศแน่ๆ เราเจอคู่แท้ของเราแล้วอะใช้เวลาไม่นานเลยได้แต่งงานแน่นอน เธอเชื่อป่ะ ไปอังกฤษแบบ ไปอังกฤษประมาณสักปีหนึ่งก็มีโอกาสเจอพี่หลุยก็ซึ่งก็คือสามีปัจจุบัน แล้วก็ตรงตามที่หมอดูพูดทุกอย่าง ช็อกมาก แล้วพอวันแรกที่เราเจอเขาอะเอาตรงนะ ชอบไม่ชอบกูไม่รู้อะมึงจะชอบกูไม่ชอบกูไม่รู้อะแต่หมอดูสั่งมาว่าเนื้อคู่เรามันจะหน้าตาแบบเนี้ยอีนี่คือลุยลุยขาดใจจ้ะแบบหมอดูสั่งมาฉันจะต้องไปถึงเป้าหมาย แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ทุกวันนี้ก็คือสามีคนนี้ คนต่อไปต้องบอกว่าคนนี้สร้างเรื่องมากเนี่ยเคยไปออกรายการของใบเฟิร์นใช่ปะเพื่อนสนิทเนี่ยชื่อรายการโตมาด้วยกันของใบเฟิร์นวอยาชแล้วทีนี้ก็เลยไปพูดพาดพิงถึงหมอดูคนนี้ แล้วหลังจากนั้นคนก็คือ DM มาใน IG แบบแตกแตนมาก คือพี่พลอยเนี่ยจะเป็นหมอดูสายบอกว่าดวงเราเป็นยังไง แล้วถ้าอยากจะแก้ดวงแก้อะไรอ่ะจะต้องทำยังไงอะไรประมาณนี้ทำตามที่นางบอกแล้วชีวิตมันก็ดีขึ้นจริงๆเว้ย ดูตอนนั้นยังไม่ท้องใช่ไหมเนี่ยก็ถามว่าเนี่ยอยากมีน้องทำยังไงให้ท้อง แล้วตอนนั้นน่ะคือแท้งมารู้สึกว่าแบบ เสียใจก็เลยไปหาที่พึ่งทางจิตใจ พี่พลอยเขาก็บอกว่าต้องไปทำบุญกับเด็กนะ ไปทำบุญกับเหมือนคนท้อง บริจาคนมบริจาคของไปนู่นไปนี่นะ แล้วเดี๋ยวแบบเด็กจะมาเอง เขาบอกว่าเด็กมาเกิดแล้วเป็นผู้ชายแบบมารออยู่ตรงนี้แล้ว แค่เหมือนแบบ เราต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ เราถึงจะได้เขามาอะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยไปทำบุญตามที่เขาบอกทำปุ๊บอะ1 เดือนอะ เบบีมาเลยจ้ะพี่เทมมาเลยจ้ะก็เลยค่อนข้างรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ตรง แล้วอีกเรื่องนึงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งช็อกว่ะวิเลอะอะ โอ้ยยากอะคือเขาทักเนี่ยว่าเหมือนมีบ่วงกรรมอยู่หนึ่งบ่วง ที่แบบทำให้ชีวิตเราอะมันก้าวหน้าไปต่อแบบสุดทางไม่ได้สักทีคือรวยไม่สุดรู้สึกว่าทำงานแบบทำเลเล่ทำบริษัทอะไรมาก็คือค่อนข้างจะ happy ระดับหนึ่งแต่ถามว่ามันสุดอย่างที่เราฝันไว้ไหมมันยังไม่สุดเหมือนเจ้าคิดเจ้าแค้นคนอยู่หนึ่งคนในชีวิตเกิดมาไม่เคยเกลียดใครไม่เคยแค้นใครไม่เคยอะไรใครเท่าคนคนนี้เลยต่อให้เนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยฉันหายโกรธเธอแล้วหรืออะไรก็ตามแต่ว่าในดวงอ่ะมันบอกว่าเนี่ยแบบฝังใจคนคนนี้มากแล้วชีวิตเนี่ยแบบจะดีขึ้นแบบมากกว่าเดิมพอกลับบ้านมามานั่งคิดเอาวะลองดูอยากรวยอะแล้วก็ถามว่าเรื่องมันผ่านมานานแล้วไหมมันผ่านมานานแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กๆมันจำเป็นจะต้องโกรธแค้นเคืองกันไหมก็ไม่ได้จำเป็นท้ายตัดสินใจโอเค จะไลน์ไปจะ DM ไปหานางก็เลย DM ไปหานางว่าแบบ เรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดอะไรเงี้ยขอโทษถ้ามันมีส่วนไหนที่เราผิดถ้าเราเป็นเพื่อนกันอะ มีอะไรอะอย่านินทากันนึกออกปะมีอะไรคุยกันตรงๆอย่าแบบไปคุยกันลับหลังหรืออย่าไปบิวสร้างเรียกว่าอะไรอะสร้างกลุ่มของตัวเองแล้วไปบิวให้คนอื่นเกลียดกูไปด้วยอะคือมึงจะเกลียดกูมึงเกลียดกูคนเดียวมึงจะด่ากูมึงด่ากูคนเดียวก็อย่าแบบ เธออีนี่นิสัยไม่ดีคนนั้นน่ะเลิกคบอีนี่ไปแล้วมึงไม่ควรไปยุ่งกับเขาอย่าทำนิสัยนี้เว้ยมันเป็นการบิวแบบสร้างเครือข่ายของตัวเองเกลียดคนแบบนี้มากใจแล้วก็หายโกรธจริงๆนะคนเนี้ยถ้าถามอะรักนะรักอยู่ยังรู้สึกว่ารักเพื่อนคนนี้มากๆเคยเป็นคนที่เราแบบรักเราก็หวังดีมากๆชีวิตเราดีขึ้นนะธุรกิจเราก็แบบเดินทางมาได้สวยงามขึ้นเล่ๆตอนนั้นมีอยู่ประมาณ3สาขา4สาขาอะไรเงี้ยเราก็เติบโตกันจนมาเนี่ยตอนนี้8สาขาใช่ปะแล้วเขาก็บอกว่าให้เราอะขยายให้ครบแบบเลขคู่นะอย่าจบที่เลขคี่นะเป็นคนบอกเราว่าภายในปีนี้เราจะขยายสาขาได้ครบ12สาขาแน่นอนใครจะคิดว่าเราทำธุรกิจขำๆเล่นๆใช่ปะจากตอนโควิดอะที่ไม่มีอะไรทำอะแล้วก็ค่อยๆเปิดกันเองแบบที่ละ1สาขา2สาขาไม่จนวันนี้เรามี8สาขาแล้วก็เดือนตุลาคมเนี้ยกำลังจะเปิดเพิ่มอีก3สาขาแล้วก็กำลังจะเปิดที่อังกฤษเพิ่มด้วยอีก1สาขาก็รวมทั้งหมดอะปีเนี้ยจบที่12สาขา ซึ่งตรงกับที่หมอดูบอกเป๊ะหมอดูคนสุดท้ายคนเนี้ยเรื่องมันยาวมากอยากจะอัดเป็นคลิปต่อไปแต่เป็นคนที่ทำให้พ่อเนียบจากที่จะเป็นมะเร็งคือรอดแบบปาฏิหาริย์ทุกคน